สัจจะความจริงมีอาการอย่างไรในการปฏิบัติธรรม ซึ่งก็หลายคนนะที่แบบพากันจะไปหาความจริงแสวงหาความจริงว่าความจริงมันมีอยู่นิรันดร์เอ่อถ้าในทางปฏิบัติธรรมแล้วหรือว่าเอ่อในบาลีเลยก็แล้วแต่ละเราฟังดูว่าลักษณะของความจริงเนี่ยคืออนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังก็คือมันอยู่ไม่ได้มันไม่เที่ยงอ่ะคือมันมันอยู่ไม่ได้คือมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนไปมันเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปไอ้การเกิดดับเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตแต่ว่าในการรู้ในขณะหนึ่งเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทุกครั้งเรียกว่ามันทนอยู่ไม่ได้เรียกว่าทุกขังมันทนอยู่ไม่ได้และไม่มีใครมาบังคับมันได้เรียกว่าอนัตตาอันนี้อันนี้คือลักษณะความจริงที่มันอยู่ในบาลีนะอยู่ในบาลีซึ่งในการปฏิบัติธรรมเราก็จะเห็นเออแล้วก็จะเดี๋ยวจะอนุมานให้ดูด้วยนะว่าไอ้ความจริงเนี่ยมันมีอยู่